เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็ต้องขอต้อนรับนะครับทุกๆท่านเลยเข้าสู่เกม Ark Survival นะครับใน map ทะเลทรายนะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนน่าจะรอคอยการจับโกเลมอยู่นะครับก็ขอให้รอกันไปก่อนก็แล้วกัน <laughs> เพราะว่ายังไม่พร้อมเลยครับผมเนื่องจากว่าโกเลมมันใช้อุปกรณ์ในการจับเยอะจริงๆครับผมมันจำเป็นที่จะต้องใช้บาซูก้านะครับจำนวน3กระบอกครับในกรณีที่เราใช้บาซูก้าธรรมดานะครับ ไม่ได้มีสีเขียวสีแดงอะไรพวกนี้นะใช้3กระบอกเลยครับแล้วก็ลูกกระสุนที่ต้องใช้ก็ประมาณ30นะครับถึง50นัด แล้วแต่ว่าเราจะพลาดหรือเปล่าเลเวลโกเลมที่ผมทดสอบก็น่าจะเป็นเลเวล1นะครับถึงเลเวล10จะใช้ประมาณ 30-50 นัดครับตามที่ได้บอกไปตอนนี้ก็ได้สร้างบ้านไว้ด้านบนนี้นะครับ เพื่อที่จะให้ไดโนเสาร์ทั่วไปนะครับไม่มาก่อกวนครับผมเดี๋ยวผมจะพามาดูครับ ก็เป็นบ้านเล็กๆไม่มีอะไรมากมายครับโครงการก็อาจจะมีการต่อนะครับพวกบันไดลงไปด้านล่างแต่ว่าตอนนี้เอาแค่นี้ก่อนครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าบาซูก้าใช้อะไรในการ craft กันบ้างบาซูก้าที่ผมจะ craft นะครับก็จะเป็นบาซูก้าสีเขียวนะครับเพราะว่าผมไปได้ Ramshackle Blueprint มานะครับอันนี้ก็จะดีกว่าปืนธรรมดาแต่ว่าวัตถุดิบที่ใช้ก็ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรนะครับ ขาดซีเมนต์137นะครับ เหล็กที่หลอมแล้ว114นะครับผม แล้วก็โพลิเมอร์ทั้งหมด183ตอนนี้โพลิเมอร์ไม่น่าจะหายากเท่าไหร่ครับจริงๆแล้วหลักๆเลยปัญหาของเราตอนนี้ก็คือซีเมนต์นะครับเนื่องจากว่าเซิร์ฟนี้มันไม่มีกบนะถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เลยทำให้เราไม่สามารถฟาร์มซีเมนต์ได้ง่ายๆนะครับ ผมก็เลยต้องมา craft ในนี้ครับผมโดยการใช้หินแล้วก็ใช้พวกชิตินเคราตินอะไรพวกนี้ครับในการ craft ซีเมนต์ แต่จริงๆแล้วชิตินมันก็ไม่ได้หายากเย็นอะไรเท่าไหร่เราไปหาจากพวกแมลงครับต่างๆมีทุกตัวเลยครับผมงั้นเอาเป็นว่าในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปฟาร์มพวกโพลิเมอร์นะครับคริสตัลแล้วก็ซีเมนต์กันเลยนะครับผมเป็นอุปกรณ์ที่จำเป็นมากเดี๋ยวตัวที่ผมจะพาไปก็จะเป็นสปาร์เกอร์นะครับมังกรสายฟ้าเลยครับ ตัวนี้ก็เจ๋งดีครับมันสามารถที่จะโจมตีได้ไกลมากเดี๋ยวลงมาเอา airdrop ก่อน วันนี้จะล่า airdrop ด้วยครับถ้าเจอเมื่อไหร่ก็คือเข้าไปเก็บทันทีครับ มีอะไรบ้างโอ้โหมี blueprint กระจอกกระจอกนึกว่าจะได้ของดีไม่มีอะไรเลย แล้วก็ตอนนี้ไอตัวที่ตายผมก็ไปจับมาใหม่หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นอีกาหรือว่าจัมโบ้นะครับผม ได้ตัวที่2มาแล้วครับ ด้านนู้นเป็นตัวนิ่มไม่เอา หลักๆเลยก็จะเป็นพวกแมลงนะครับแล้วก็ผีเสื้อนะครับใครอยากจะได้พวกซิลนะครับผีเสื้อให้เยอะแยะมากมายเลยครับผม ตัวหนึ่งที่ผมลอง test ก็ประมาณ100กว่านะครับในกรณีที่เซิร์ฟเวอร์คูณ5นะครับ นี่ครับผมได้มา131หาไม่ยากเท่าไหร่ส่วนใครที่ถามว่าเหล็กหาได้จากที่ไหนก็มันจะเป็นหินก้อนใหญ่ๆนะครับแววๆแล้วก็มีสีดำผสมกับสีทองนะครับก้อนนั้นถ้าเราใช้ pickaxe เราก็จะได้เป็นพวก metal นะครับหรือว่าเหล็กนั่นเอง ตรงนี้มีโครงกระดูกไดโนเสาร์ที่ตายเยอะแยะมากมายไปหมดเลยครับ ผมว่ามันต้องมีตัวอะไรโหดๆแน่เลยเนี่ย มีหรือเปล่าทำไมมีไดโนเสาร์โครงกระดูกเยอะจังเลย ไม่มีตัวอะไรเลยครับ ขึ้นด้านบนกันเลยครับผม นี่ไงครับ เราเจอก้อนเหล็กเลยครับสำหรับใครที่ถาม เราจะหาได้จากก้อนนี้เลยครับ มันจะเป็นดำๆแววๆครับ สีดำผสมกับสีทอง ตัวนี้ถ้าเราตีเราก็จะได้เหล็กมาครับ เอาเป็นว่าเราฟาร์มไปด้วยเลยดีกว่า ผมก็ต้องการเหมือนกัน เพราะว่าตอนนี้ผมก็กำลังหลอม metal ingot อยู่ครับ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าได้เท่าไหร่แล้ว แต่เอาไปเยอะๆดีที่สุด เพราะว่ามันหายากจริงๆเซิร์ฟเนี้ย ถ้าเป็นเซิร์ฟทั่วไปมันจะอยู่บนเขาเยอะเลย เก็บไปให้หมดเลยครับ ของหนักๆก็ให้เราใส่พวกไดโนเสาร์ไว้จะง่ายกว่า ถ้าเราใส่ไว้ในตัวเราจะลำบากนิดนึง ตรงนี้ก็ยังมีอีก2ก้อนนะครับ เอาไปหมดเลย หลักๆเลยภารกิจวันนี้จะเป็นการฟาร์มนะครับ เป็นหลักครับผม แล้วก็เดี๋ยวประมาณ part หน้านะ โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห golem มาจากไหนวะเนี่ย กำลังต้องการคริสตัลอยู่พอดีเลย เดี๋ยว ให้มังกรเรามาช่วยก่อนอุ้ยผมกำลังตีเพลินเลยครับกำลังฟาร์มแบบเพลินๆอยู่ดีๆก็โผล่มา อ๋อนี่เหล็กแตกแล้วไม่ได้ เดี๋ยว จัดการ golem ก่อนครับ โผล่มาตกใจหมดเลยแล้วก็ไอตัวนี้ทำไมที่ท้องเป็นสีแดงก็ไม่รู้ครับ ไม่เหมือนที่เราเคยเจอเลยครับผม ถ้าสังเกตดูดีๆมันจะมีสีแดงผสมด้วยเนี่ย หรือว่ามันแบ่งเป็นเพศผู้เพศเมียหรือเปล่าไม่รู้ครับ กัดไปกัดไป นี่ขนาด damage เยอะๆมันยังไม่ตายเลยนะเนี่ย แต่เจอมันก็ดีแล้วครับผมอยากจะได้คริสตัลอยู่พอดีเลย ตัวนี้มันก็ให้พวกคริสตัลนะครับ obsidian คือหลักๆเลยมันให้แร่เยอะมากครับ golem จัดไปจัดไปเลเวลเท่าไหร่เนี่ยตัวนี้เลเวล44เลยแล้วเมื่อไหร่มันจะตาย จุย โอ้โหพูดปุ๊บตายปั๊บนึกว่าจะโหดไม่โหดเท่าไหร่มังกรโหดกว่า คือถ้าเราอัพดีๆมังกรก็สามารถข้ามได้ไม่ยากจริงๆแล้ว golem มันก็ไม่ได้ตีแรงมากเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเลือดมันเยอะจริงๆครับผม ขอคริสตัลเยอะๆหน่อย คริสตัลนี่จำเป็นในการ craft พวกลูกกระสุนบาซูก้านะครับ ต้องเอาไปให้เยอะที่สุดเลย แล้วก็มันชอบกินกำมะถันนะครับผมไอตัวเนี้ย กำมะถันสีเหลืองๆที่เราได้จากพวกมังกรนั่นแหละ มันจะชอบมากเลยครับ ผมคิดว่าตอนนี้ผมน่าจะเดินไม่ได้นะเนี่ยตัวหนักแน่นอน แต่ยังไงก็ต้องเอาให้หมด มีน้ำมันมาด้วยอ่ะเนี่ย ได้น้ำมันมานิดนึงนะครับ ก้อนหินนี่ทิ้งไปเลย obsidian เอาไว้ก่อนเดินได้ไหมเอ่ยผมเดินไม่ได้ครับ มังกรมาช่วยหน่อยเร็วเดินไม่ได้แล้ว <laughs> จะทิ้งอะไรดีวะเนี่ย ตัดสินใจไม่ถูกว่าจะโยนอะไรทิ้งดีของที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บไว้ในตัวมังกรเลยนะครับคริสตัลอะไรพวกนี้เก็บไปก่อนครับผม โอเคแล้วก็เดี๋ยวผมลงไปเอาเหล็กก่อนครับ เมื่อกี้หนักเกินไปเก็บเหล็กก่อนเฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยแมลงเหรอมาดิมาดิมา เข้ามาเลยโอ้ยกระจุยเจอ sparker ครับผม เจอมังกรของผมจัดการไอ้มังกรตัวนี้ผมว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ มันจะบินมั่วตัวอย่างเดียวเลยครับผมสังเกตดูหลายรอบแล้วเนี่ย มังกรสายฟ้าของผมเนี่ย ผมว่าถ้าใจดีกลับไปบ้านเปลี่ยนเป็นนกหรือไม่ก็มังกรไฟมาดีกว่าไหมเนี่ยจะบินไปไหนแล้วอยู่ตรงนี้ <laughs> โอ้โห อะไรวะ หิวด้วยตอนนี้กินอะไรดีเอ่ย ลืมเอาอาหารมายังมาได้ไม่ไกลเลย กินเนื้อดิบไปก่อนแล้วกันเฮ้ยตัวอะไรเนี่ยตัวอะไรเนี่ยแทงไปก่อนแทงมั่วไปก่อน ได้ชิตินมา4เอง ชิตินได้โคตรน้อยเลยเอาละครับทีนี้ลำดับต่อไปก็จะเป็นการฟาร์มออร์แกนิกโพลิเมอร์นะครับรู้สึกว่าจะได้จากพวกตั๊กแตนนะครับไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าจัดไปดิ โอเคใช่เลยครับผม เราจะมาฟาร์มโพลิเมอร์กันที่นี่เลยครับกระจุยไป ไม่จำเป็นต้องเล็งอะไรมากมายจัดไปใครอยากตายก็เดินหน้าเข้ามาเลย มา2เหรอสะบัดไปกระจุยคู่เลยครับ มังกรสายฟ้าเราโหดอยู่แล้ว ไอ้ตั๊กแตนตัวนี้ก็สามารถที่จะจับได้นะครับแต่จำเป็นที่จะต้องจับแบบ passive นะครับ แล้วก็ต้องใช้พวกยานะครับกันแมลงด้วยครับผม เมื่อกี้เราฆ่าตัวอะไรว่าได้หอกเหล็กมาด้วยครับผมก็ไม่ทันดูชื่อเหมือนกันรู้สึกว่าตะขาบมันจะให้ชิตินเยอะนะใช่หรือเปล่า โอเคครับ การฟาร์มชิตินนะครับหลักๆเลยก็ฟาร์มจากไอ้พวกตะขาบพวกนี้ครับดีสุดแล้ว แล้วก็เนื้อน่องนะครับในเซิร์ฟนี้เน่าง่ายมากครับผมแป๊บเดียว คือว่าถ้าอยู่ในตัวคนนะครับไม่ถึง1นาทีผมว่ามันเน่าแล้วอะเมื่อกี้ผมกดเข้าไปดูนะครับตอนที่ผมตีมังกรอะ เหลืออยู่8วิครับ ด้านหน้าตั๊กแตนเพียบบดเลย จัดไป กวาดไปกวาดไปอุ้ยกระจุยกระจายโอ้โหโคตรมันชิตินเพียบครับผม ได้ชิตินมาเป็นพันแล้วโอเค อีกไม่นานเราก็น่าจะได้พวกซีเมนต์นะครับเพียงพอครับผมแน่นอนเลย แต่อาจจะใช้เวลาในการ craft นานนิดนึง วันนี้เราจะฟาร์มของกันอย่างเดียวกระจุยไปแมงป่องนี่ก็ให้ชิตินเยอะครับผม ฆ่าให้หมดเลยแล้วกัน อยู่กันหลายตัวเลยเนี่ย ใครเล่นมังกรก็ถ้าอยากจะเล่นง่ายๆก็ลงเดินง่ายกว่าครับกัดไปกัดไปกระจุยหมด ตั๊กแตนต่อเลยมีอยู่ 2-3 ตัวครับจัดไปดิเรียบร้อยไอตัวนู้นอยู่ไกลๆผมก็เล็งโดนสบายๆสรุปเลยคือตั๊กแตนให้ทั้งชิตินแล้วก็ออร์แกนิกโพลิเมอร์นะครับครบสูตร สมบูรณ์แบบมาก จัดแหลกกันเลย ไหนๆมาแล้วก็เอาไปให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ ส่วนมังกรพิษนะครับที่เราได้ไข่มาก็เดี๋ยวค่อยฟักกันกันแล้วกัน เราจะจับโกเลมก่อนครับมังกรหลายพาและกระจุยไป3ศพครับในทีเดียว ตอนนี้เริ่มจะคล่องแล้วไม่ยากเท่าไหร่ เฮ้ยมี airdrop ลงมานี่หว่าเดี๋ยวไปเอา airdrop ก่อนดีกว่าครับ เฮ้ยทำไมมีวงแหวนสีแดงลงมาด้วยก็ไม่รู้ครับผม airdrop อะไรวะเนี่ย airdrop เทพหรือเปล่าโอ้โห โคตรจะเทพ โอ้เอ้ยเสื้อธรรมดาตอนแรกก็คิดว่าจะเป็นอะไรเจ๋งๆสรุปเลยกากมากเลยครับ เดี๋ยวมาดูสีน้ำเงินต่อดิมีอะไรบ้าง ลงจอดตรงนี้เดี๋ยวเคลียร์คาโน่พวกนี้ก่อนครับ จัดไปกระจุยบทกวาดหน้าเฮ้ย โอ้โห my god ลำแสงที่วนมาโดนตัวกูตาย <laughs> โอ้ ไกลเลยนี่หว่าตรงนี้ เราอยู่ตรงไหนวะเราอยู่นี้มั้งโอเค อู้มังกรสายฟ้าอันตรายครับ ผมว่าจะลงไปเก็บ airdrop สรุปเลยโดนพลังสายฟ้าตัวเองตายทีเดียวดับเลยครับผม เอาเป็นมังกรไฟไปดีกว่ามั้งลาเซลน่าจะปลอดภัยกว่า ไกลเลยนะเนี่ย ต้องไปเก็บศพตัวเองด้านนู้นครับโอเคครับตอนนี้ก็มาถึงจุดที่เราตายเมื่อกี้แล้วนะครับ เดี๋ยวต้องเคลียร์พื้นที่ก่อนดีกว่าโอ้โหมังกรสายฟ้าโคตรอันตรายเลยว่ะ ผมว่านี่ถ้าเล่นในเซิร์ฟเวอร์แบบหลายๆคนนี่งานเข้าแน่นอนครับ ใครมาพ่นไฟเล่นๆนี่ตายทั้งบ้านแน่นอนครับผมบอกไว้ก่อนเลย มังกรไฟน่าจะเป็นอะไรที่ปลอดภัยสุด เดี๋ยวลองพ่นไฟใส่มังกรสายฟ้าดูดิเป็นอะไรหรือเปล่า เฮ้ยโดนกันเองด้วยนี่หว่า ไอ้พวกมังกรนี่โจมตีโดนกันเองครับผม มังกรสายฟ้าก็ติดไฟแล้วนั่นน่ะ การกัดโดนไหม การกัดน่าจะไม่โดนนะ แต่พลังไฟโดนครับอันตรายอันตราย ดูเหมือนว่าผมจะเจอของของเราแล้วนะครับอยู่ตรงนี้ครับผมใช่หรือเปล่า ใช่ไหมใช่ไหม โอเคใช่ใช่เปล่าอันนี้อาเจนนี่ไม่ใช่ของเราไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บ airdrop ก่อนแล้วกันครับค่อยว่ากัน airdrop ตอนนี้เฮ้ยดีดีดี มีที่เก็บน้ำนะครับแล้วก็ blueprint อะไรไม่รู้กากๆไม่เท่าไหร่ ตัวเราอยู่ตรงไหนเอ่ย ตัวเราหาตัวเราแป๊บนึงครับอันนี้ใช่หรือเปล่า เก็บของมาเลยครับผม ปลอดภัย <laughs> โอ้โห แย่เลยต้องมาถึง2ตัว อันตรายมากมาย เฮ้ยแล้วชุดเราอะพังหมดแล้วเหรอสรุปเลยก็คือว่าหลังจากที่มังกรมันฆ่าเราเสร็จนะครับของของเราก็จะมาอยู่ในตัวมันด้วยครับ ผมก็เลยว่าแปลกใจว่าทำไมของมันหายไปเยอะพอสมควรเลยนะครับเสื้อผ้าตอนนี้ก็โดนตีอีกทีเดียวพังแล้วเนี่ย เก็บมาก่อนแล้วกันไม่เป็นไรครับไม่ได้ซีเรียสเท่าไหร่ ตอนนี้ผมก็มาถึงใกล้ๆรังมังกรแล้วครับรู้สึกว่ามังกรมันจะออกเพ่นพ่านเยอะเหลือเกินเลยนะครับวันนี้ มาทำอะไรกันเยอะแยะเนี่ยเฮ้ย หาเรื่องตายเหรอได้จัดให้อยากตายกันใช่ไหมเดี๋ยวพี่จัดให้เฮ้ย อัลฟา Wyvern เหรอ หล่นไปแล้วครับ มีอัลฟาด้วยเหรอเนี่ย ทีเดียวตายเลยครับ นึกว่าจะตายยากทำไมตายง่ายจังวะเนี่ยทีเดียวดับเลยครับผม ผมว่าก็ตายพอๆกับตัวธรรมดานั่นแหละกระจุยไปเพื่อนอย่าเข้ามานะเว้ยจัดแหลกจัดแหลกเข้ามาดิเข้ามาดิกระจุยไป ใครเข้ามาตายหมดบอกไว้ก่อนเลย มังกรไฟเราไม่รู้หายไปไหนแล้วเนี่ยโอเคมาเลยครับบินช้านิดนึง เก็บของมาเก็บของมา เก็บพวกกำมะถันไปด้วยครับ ใช้ในการจับโกเลม เดี๋ยวลงมาดูของในตัวอัลฟามังกรก่อนดีกว่ามั้งมีอะไรบ้าง แต่ว่าต้องรอให้ปลอดภัยก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะตายฟรีเพราะว่าไอ้พวกนี้มันโจมตีผมทีเดียวตายเลยนะครับ กระตุยไปอีกหนึ่งตัว พาให้หมดเลยตอนนี้ต่อ รู้สึกว่าวันนี้มังกรผมจะทรงพลังมากขึ้นนะครับ สามารถฆ่าพวกมันได้แบบง่ายดายมากมายเลย จัดไปหนึ่งทีกระจุยไปเลเวล104ใครก็ตามที่โดนไฟฟ้าแสนโวลต์จากเรานี่กระจุยกระจายครับ รู้สึกว่ายังเหลืออีก2ตัวเหรอ จัดไป ไอตัวสายฟ้านี่แหละรู้สึกว่ามันจะต้านทานนะครับสายฟ้าได้ดีพอสมควรเลยครับผม อีกสักลูกหนึ่งไม่โดนว่ะ ต้องให้มันอยู่ด้านหน้าหน่อยถึงจะโดนง่าย ช็อตไปช็อตไปอ๋อนี่ของเราโอ้โหแล้วบินตามมาทำไมเนี่ยอุตส่าห์เป่าให้หยุดแล้วเมื่อกี้ถ้าโดนนี่ถึงกับตายได้เลยนะครับบอกไว้ก่อนเลยมังกรไฟเราอะ คิดว่าตอนนี้น่าจะเคลียร์แล้วมั้งพื้นที่บริเวณนั้นเดี๋ยวเราไปเก็บของที่อัลฟากันเลยนะครับ ไอตัวสายฟ้านี่ไม่ยอมโดนสักทีโดนยากเหลือเกิน ซากศพมันอยู่ไหนเฮ้ยซากศพมันหายไปแล้วว่ะ โอ้โหเสียดายเลยครับไม่ได้เจอง่ายๆด้วยดิแล้วเราจะหาตัวที่2ได้จากที่ไหนเนี่ย ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะต้องให้อะไรดีๆแน่นอนเลยครับ เดี๋ยวตามล่าอัลฟากันดีกว่าครับตอนนี้ ลงไปดูด้านล่างดิมีอัลฟาบ้างหรือเปล่าไอตัวนี้ใช่อัลฟาไหมเนี่ย อาบลาวากันบายใจเลยครับ ลงไปแจมด้วยเพื่อน เข้ามาเข้ามาเข้ามา ไม้หมดเลยจัดไป กระจุยไปหลายศพอยู่ รู้สึกว่าตอนนี้เราจะเก็บของไม่ได้แล้วเนี่ยของเต็มครับ ให้เราเอาอุปกรณ์ที่สำคัญออกมาก่อนนะครับ ตอนนี้หลักๆเลยก็จะมีพวกกำมะถันนะครับสำคัญแล้วก็ชิตินนะครับ โพลิเมอร์ก็สำคัญเช่นกัน ไอ้พวกไม่สำคัญก็จะเป็นเนื้อน่องนี่แหละเน่าไวทิ้งไปเลยครับ ปกติมันอยู่ได้8นาทีนะเวลาอยู่ในตัวไดโนเสาร์แต่ว่าตอนนี้ ผมว่าได้น้อยมากเลยครับ แป๊บเดียวก็หายไปละขึ้นไปดูด้านบนบ้างดีกว่า บางทีเราอาจจะต้องฆ่าตัวอื่นให้หมดก่อนนะครับถึงพวกอัลฟาจะมาเกิดครับผม ตัวด้านหน้านี้ธาตุอะไร ถ้าเป็นสายฟ้าไม่เข้านะ สายฟ้าหรือเปล่าเนี่ยน่าจะเป็นสายฟ้ามั้ง กัดไปกระจุยไปครับ ในที่สุดเราก็เจอจุดอ่อนนะครับของธาตุสายฟ้าครับผมไม่สามารถฆ่าธาตุสายฟ้าด้วยพลังสายฟ้าได้อันนี้คือชัดเจนนะครับพิสูจน์ได้ 100% เลยนี่ไงกระจุยไป ถ้าเป็นธาตุอื่นจะตายเลยยกเว้นธาตุสายฟ้า อันนี้น่าจะเป็นมังกรผมนะครับ ตัวนี้ก็มังกรสายฟ้าอีกเช่นกันนะครับจัดไปเลยดีกว่าลงจอดพอดีกัดไปกระจุย ถ้ากัดทีเดียวตายครับโอเคครับผมรู้สึกว่าตอนนี้ผมจะเจออัลฟาไวเวอร์แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะล่อมันไปด้านนอกเลยนะครับทีนี้ตามพี่มาเลย มาด้านนี้มาด้านนี้รับรองว่ารอบนี้เราจะได้ดูของแน่นอนครับ ผมก็เพิ่งเปิดดูของในตัวนะครับรู้สึกว่ามันจะให้เป็น Wyvern Glove Skin มาด้วยนะครับ จะได้ทำให้ถุงมือเราดูเท่ขึ้นครับผม ตามมา2ตัวเลยเหรอมากเกินไปไหมล่ะ จัดไปหนึ่งทีกระจุยไปครับ อัลฟาล่วงไปแล้วครับผม เหลือแต่ตัวท่าสายฟ้านี้เดี๋ยวต้องรีบฆ่ามันให้ไวที่สุด ตัวสายฟ้านี่ต้องเป็นการกัดธรรมดานะครับถึงจะอยู่ครับผม วนไปฆ่ามันวนไปฆ่ามัน กัดไปกระจุยไปครับเรียบร้อย ทีนี้มาเก็บของกันเลยครับ อย่าเพิ่งหายนะเว้ยกำลังมา รอแป๊บรอแป๊บ มีอะไรบ้างโอ้โห ได้นมเพียบเลยครับผมโอ้โหสุดยอดเลยครับ ใครเจออัลฟานี่ฆ่าได้นี่นมบรรลัยการเลยครับผมโอ้โห ไม่ต้องไปยิงให้สลบให้เปลืองอยู่โอเคเลย ไปฟักไข่มังกรพิษเลยดีกว่ามั้ง ได้นมมาแล้วไงไม่เหนื่อยครับ เปลี่ยนโปรเจกต์กันเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าสู่โคลอสเซียมนะครับไปฟักไข่มังกรพิษกันเลยดีกว่านะครับผม นมประมาณนี้เพียงพอที่จะฟักมังกรได้สบายๆครับชิวๆหนึ่งตัวแน่นอน เก็บไว้ที่มังกรก่อนนะครับกันมันเน่าครับผมพวกนี้เน่าไวมาก เมื่อกี้ตัวแรกเสียดายที่ไม่ได้เก็บไม่งั้นก็ได้มาเยอะมากครับ เราฆ่าได้ทั้งหมด2ตัวแต่ว่าบางทีต้องเคลียร์นะครับมังกรให้หมดก่อน ผมว่าหาไม่ยากอ่ะหาง่ายมากครับผม ไปที่โคลอสเซียมกันเลย เฮ้ยแต่ว่าไข่ไม่ได้เอามาว่ะ <laughs> ลืม ไข่อยู่ในตัวนกผมเอาไข่เก็บไว้ที่ตัวนกเลยครับเมื่อเช้า เป็นอะไรที่พลาดไปนิดนึงไม่เป็นไร เดี๋ยวลองใส่เป็น glove skin ดูนะครับว่าเท่หรือเปล่า ใส่เสื้อผ้าหมดเลยครับ ไหนลองลงมาดูดิเป็นยังไงบ้างครับ มาดู skin ที่เราได้มาเมื่อกี้นะครับว่าจะเท่หรือเปล่านะ อ๋อนี่ไง ผมว่ามันก็คล้ายๆกับถุงมือของวอลชีฟนะครับ คล้ายๆเลยครับผม ไม่รู้ว่ามีพลัง buff อะไรหรือเปล่าทีนี้มาดูมุมกล้องด้านหน้ากันบ้างดีกว่านะครับ โอ้โหใหญ่ถึกเลยครับถุงมือใหญ่ถึกมากมาย ไม่ค่อยเข้ากับตัวเท่าไหร่นะแต่ก็โอเคเท่ดีครับแต่จริงๆแล้วถ้าเราไม่อยากเสียเวลาก็สามารถที่จะขโมยไข่ลูกใหม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าไอ้ไข่ลูกที่เราได้มาเมื่อวานมันเลเวล100ไง มังกรเราน่าจะโหดผมว่ากลับบ้านก่อนดีกว่าเพราะว่ามันก็ไม่ได้อยู่ไกลอะไรมากมายนะครับ กลับไปเอาไข่กันก่อน แล้วก็ตอนนี้วัตถุดิบที่เราได้มาก็คิดว่าน่าจะพอที่จะ craft นะครับบาซูก้าได้แล้วแล้วก็ลูกกระสุนน่าจะได้ประมาณสัก40ลูกได้แหละได้มาเยอะพอสมควรเลยนะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ได้ยังไงผมก็จะไปฟาร์มนอกรอบก็แล้วกันจะได้ไม่ต้องเสียเวลากันอยู่ part หน้าเราก็จะได้ไปจับโกเลมกันเลยนะครับ เหมือนจะมีพายุเข้าด้วยเนี่ย มีพายุแน่นอนเลยครับผม อากาศมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่มันมืดมืดมืดฟ้ามัวดินยังไงไม่รู้ จัดไปอย่าขวางพี่ใครขวางตายหมด ตรงนี้มีรูลอดด้วยสวยงามเลยทีเดียว มังกรตัวนี้ค่อนข้างจะบินไวครับแป๊บเดียวก็ถึงบ้านแล้วไม่ยากเท่าไหร่ บ้านผมมันหาง่ายด้วยครับมองหาแหลมๆก็เจอแล้วแหลมตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย แหลมตรงนี้รู้สึกว่าจะไม่ใช่ แหลมไหนแหลมไหน น่าจะเป็นแหลมด้านหน้านี่ครับ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า น่าจะใช่โอเคเห็นหลังคาบ้านเลยครับ ลงจอดตรงนี้เลย เดี๋ยวค่อยไปเอามังกรไฟ <laughs> มังกรไฟอยู่ดีๆก็หายไปเลย ตอนแรกก็จอดอยู่กับที่แต่มันชอบเคลื่อนไหวเองครับ โอเคเก็บไข่มาแล้วนะครับ ทีนี้ก็มุ่งหน้าสู่โคลอสเซียมกันต่อเลยครับ เอาละครับผมตอนนี้ผมก็มาถึงที่โคลอสเซียมนะครับได้เวลาที่เราจะฟักไข่มังกรพิษกันแล้วนะครับ โยนลงไปเลยโอเค สีไข่ของมังกรพิษก็ไม่สวยเลยนะครับ สู้ไข่ของมังกรสายฟ้าไม่ได้ ตัวนี้น่าจะเป็นเลเวล104นะครับเพราะว่าพ่อแม่มันเลเวล104การฟักก็พอๆกับเลเวลทั่วไปนะครับผม แต่ว่าตอนโตนี่อาจจะโตช้ากว่าแน่นอนเลยเนี่ย น่าจะต้องรอสักระยะหนึ่งนะครับเอาละครับตอนนี้มังกรพิษก็ใกล้จะลืมตาดูโลกแล้วนะครับเรียบร้อยครับผมออกมาแล้วโอเค ตามพี่มาเลย เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันชัดๆทางด้านนี้เลยนะครับผม ออกมาออกมาเดินมาเดินมาเร็ว ทำไมไม่ยอมเดินมาวะเนี่ยโอ้โหไม่เชื่องว่ะ เดี๋ยวรอมันออกมาด้านนอกก่อนครับ จะได้ดูกันชัดๆว่ามันหน้าตาน่ารักหรือเปล่านะครับผม มาดูกันเลยครับ ตัวสีเขียวเลยนะครับ ช่วงบนเกล็ดก็จะเป็นสีดำผสมนิดๆหน่อยๆนะครับ ผมว่าหน้าตามันดูโหดมากเลยครับตัวนี้ เลเวลออกมาเป็นเท่าไหร่วะเนี่ย ออกมาเป็นเลเวล104นะครับ เดี๋ยวใส่นมให้มันกินกันเลยดีกว่า ใส่นมไปเลยครับ ไม่ต้องเอามาเยอะครับผมเอามาทีละ10ขวดก็พอ เพราะว่าบางทีมันก็กินได้ช่วงแรกนะครับน้อยหน่อย พอมันกินไปสักระยะหนึ่งมันก็จะกินได้เพิ่มขึ้นนะครับ ใส่เข้าไปโอเคตอนนี้ผมก็ใส่นมให้กับมังกรพิษไปแล้วนะครับทั้งหมด50ขวดนะครับผม ก็เราไม่จำเป็นต้องกด remote use นะครับเวลามันหิวมันก็จะกินเองครับไอตัวนี้ สบายสบายชิวๆ พอค่าอาหารเหลือศูนย์ปุ๊บมันก็จะกินขวดใหม่ทันทีครับ ไม่ยากเย็นเท่าไหร่ คุ้มค่ามากกว่าเราไปยิงให้มันสลบอีกนะเนี่ยอัลฟานี่ถ้าผมรู้ตั้งแต่แรกว่าอัลฟามัน drop นมทั้งหมด50ขวดแล้วก็ผมไม่ต้องไปยิงมันให้สลบให้เสียเวลาเลยครับ เอากองทัพของผมมาฆ่ามันก็ได้ <laughs> ง่ายกว่าด้วยโอ้โห สบายสบายเลยเนี่ย ที่เหลือก็แค่รอเวลาให้มันโตเท่านั้นเองครับ ตัวนี้ออกมาเป็นตัวเมียครับผม ตัวที่บ้านก็เป็นตัวผู้ทั้ง2ตัวเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นสปาร์เกอร์หรือว่าลาเซลนะครับเอาละครับและนี่ก็คือการเปลี่ยนแปลงนะครับระหว่างช่วงวัยเด็กนะครับมาสู่ช่วงวัยรุ่นครับผม ตอนนี้มังกรของเราเป็นวัยรุ่นเลยครับ ตอนวัยรุ่นก็ตัวพอๆกับมังกรสายฟ้าเลยนะเนี่ย ไม่แน่ใจว่าตอนโตใหญ่ๆกว่านี้หรือเปล่านะครับ โอเคครับแล้วนี่ก็คือหน้าตาของมังกรเรานะครับหลังจากที่โตเต็มที่นะครับผมโอ้โห เท่ใช้ได้เลยครับแจมแจมแจม เป็นไงบ้างเอ่ยลองขี่ดูดิ ตัวนี้สามารถขี่ได้เลยนะครับผมไม่ต้องอัพอะไรครับ น้ำหนักได้มา427เลือดได้มา 3,000 นะครับกับ3ครับผม damage 199ตัวนี้ฟักมาเลเวล104ก็เลยมีค่าพลังที่ดีมากเลยนะครับผม ไปลองดูกันนี่ว่าจะโหดหรือเปล่า กด C ก็เหมือนเดิมครับเป็นการคีบคลิกขวาพ่นพลังไฟไปอุ้ย ยิงไปแบบนี้เลยเหรอ การยิงก็ลักษณะคล้ายๆกับเรายิงพวกบาซูก้านะครับ แต่มันน่าจะเล็งยากนิดนึง จุดที่มันพ่นพลังไฟไปก็น่าจะเป็นประมาณกลางๆจอนะครับใช่หรือเปล่าวะ น่าจะใช่ครับตุ้มโดนไปอยู่โอเค ตอนนี้ผมเล็งเป็นเลยครับ ผมมีความรู้สึกว่าผมชอบมังกรพิษยังไงไม่รู้เนี่ย มันค่อนข้างจะเล็งพลังไฟง่ายนะครับจัดไป สัก 2-3 ลูกน่าจะโดนไอ้ตะขาบตัวนั้นอยู่บ้างโดนไหม โดนอยู่เบาเรียบร้อยครับโดนไปทีนึงครับผม แต่ไม่เป็นอะไรครับ เดี๋ยวทีนี้ลองระยะประชิดดูเลยแล้วกัน จัดระยะประชิดให้เลยเป็นไงล่วงไปครับตะขาบเลเวล12โดน2ทีนะครับตายเลยครับผมด้านหน้านี้ต่อเลย จัดไป1ลูกมีใครตายไหมไม่มีใครตายเลยว่ะ ไอตัวนี้ผมกะว่าผมจะไม่เพิ่ม speed นะ ผมอยากจะให้มันบินเรื่อยๆจะได้เล่นง่ายๆหน่อยครับ damage คิดว่าน่าจะไม่แรงเท่าไหร่ครับเพราะว่าตะขาบโดน 2-3 ทีก็ยังไม่ตายนะครับ แต่ถ้าเป็นมังกรสายฟ้านี่ทีเดียวดับเลยนะครับผม เฮ้ยตัวอะไรตีเราไม่ได้ตีโคตรแรงเลย เสียเลือดลงมาพอสมควรเลยครับ น่าจะเป็นแมงป่องหรือเปล่าไม่รู้ครับ ทำไมแมงป่องเซิร์ฟนี้ตีแรงจังก็ไม่รู้เนี่ยลองกัดตะขาบดูดิ เจอพลังพิษไม่ยอมตายง่ายครับกัดไปกัดไป กัดดีกว่ากัดดีกว่ากระจุยไปครับ โอ้มันเป็นตะขาบนะครับเลเวล116มันก็เลยตายยาก เดี๋ยวลองกับพวกตั๊กแตนดูบ้างดีกว่า แต่ผมว่ามาเดิมๆก็โอเคไม่มีตัวอะไรสู้มันได้แล้วครับ ฆ่าง่ายอยู่ ยิงพลังพิษไป ลูกที่2เข้ามาเลยเข้ามาเลย ตั๊กแตนตีแรงมากครับผม โดนไปทีนึงก็เสียเลือดมาประมาณ 10% แล้วนะครับจาก 3,000 ครับ แต่ว่าพลังกัดของเรานี่แรงมากครับผมสามารถกัดให้กระเด็นได้ด้วยเมื่อกี้ผมกัดตั๊กแตนนะครับตั๊กแตนกระเด็นเลยแทบจะไม่ได้สู้ผมเลยครับ ทีนี้ก็ได้เวลาอัพ stamina อีกนะครับผม stamina จะเอาไปที่ 5,000 เลยครับ แล้วก็ speed ตัวนี้ไว้ที่ 120 แล้วกันโอเค น้ำหนักไปที่ 1,000 นะครับ เอาเท่านี้ก่อนแล้วกัน ลองแมลงธรรมดาดูดิ แมลงธรรมดาตัวเล็กๆก็ทีเดียวตายนะครับ แต่ตัวอื่นก็หลายทีอยู่ การพ่นพลังไฟของมันก็ยิงง่ายครับไม่ยากเย็นอะไรเท่าไหร่แต่ว่าเราต้องอยู่นิ่งๆก่อนแล้วค่อยพ่นนะครับจะโดนง่ายกว่า ถ้าเราเคลื่อนไหวมันจะโดนยากนิดนึง เป้าที่มันยิงไปก็บริเวณกลางจอนะครับ โดนตั๊กแตนอยู่แต่ไม่ยอมตายต้องลงมากัด กัดไปกระจุยไปครับ ก็อยู่ในเกณฑ์โอเคนะ แต่ผมว่ามันน่าจะทำค่าสลบไม่ได้เพราะว่าผมก็โจมตีไปหลายตัวแล้วนะครับไม่มีตัวไหนสลบเลย ส่วนมากจะตายมากกว่านะครับเดี๋ยวทีนี้จะมาลองยิงพิษกันนะครับว่ามันจะสลบหรือเปล่านะครับ ลองดูเป็นพวกอีแรงดูดิจัดไปหนึ่งที่เป็นไงอุ้ย นกอะไรเนี่ยอีแรงอีแรงมันตีโดนเราเลยนี่หว่ามันไม่ได้โดนมังกรไว้เฮ้ย อันตรายอันตรายยิงไปล่วงไหมล่วงอยู่ครับผม แต่ไม่สลบครับ แสดงว่าพลังพิษน่าจะแรงเกินไปกัดไปกระจุยหมดโอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่าไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกำลังใจกันด้วยนะครับผมสวัสดีครับ